ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์ กับเมนู ปลาหมึกกรอบซอสทาท่ากรอบอร่อยทำกินเองได้ทำขายออนไลน์ก็ดี วิธีทำซอสทาท่าใส่หอมใหญ่สับละเอียดลงในภาชนะตามด้วยไข่ไก่ต้มสุกสับ แตงกวาดองสับ พาสลีย์สับ มายองเนส เกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่นและน้ำมะนาว คนผสมให้เข้ากัน ตักใส่ถ้วยน้ำจิ้มมีฝาปิด เตรียมไว้ วิธีทำปลาหมึกกรอบ นำปลาหมึกลงคลุกเคล้ากับแป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิ นำลงชุบในไข่ไก่ที่ตีพอแตก ตักขึ้นคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิ จากนั้นนำไปทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนเหลืองกรอบ แล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดปลาหมึกกรอบลงในกล่องอาหาร รับประทานคู่กับซอสทาท่า ตกแต่งด้วยเลมอนหั่นบางและช่อพาสลีย์ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ปลาหมึกกรอบซอสทาท่า ทำกินเองได้ ทำขายออนไลน์ก็ดี